สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวพิจิกรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดสามารถดูตามราศีได้นะคะ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นช่วงที่จะมีดาวใหญ่ดาวตรีเทพทั้งสามดวง ยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกันในเดือนเดียวกันคือเดือนพฤษภาคมนะคะ เพราะนั้นเรามาดูในช่วงต้นปีกันก่อนนะคะ ตั้งแต่มกราคมจนถึงช่วงพฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสยังคงเล็งมายังลัคนาของท่านในช่วงรอบระยะเวลานั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเริ่มต้นเรื่องของการเงินยังคงเกิดขึ้นได้ดียังมีสิ่งดีมีโชคลาภเข้ามา มีเกณฑ์ได้การเงินเข้ามา มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์มีบุตรมีลูกนะคะ มีเกณฑ์แต่งงานแล้วรวย มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของท่านโดยเฉพาะหลังจาก สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ดาวพฤหัสมีการขยับเดินหน้านะคะ เนื่องจากมีการถอยหลังมาเป็นระยะเวลายาวแล้วค่ะ สิ่งใดที่รอคอยอยู่การเงินต่างๆ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่รอคอยที่กำลังจะทำค่ะ ถือว่าจะเป็นจุดของการเริ่มต้นนะคะ ถือว่าเป็นจุดที่จะเป็นช่วงกอบโกย จะเป็นช่วงที่ท่านยังคงมีเรื่องของการเงินเข้ามาให้ได้ชื่นอกชื่นใจในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และในช่วงต้นปีจนถึงพฤษภาคม ราหูยังคงอยู่ในภพปุตตะ พันธุปุตตะ มีการเริ่มต้นมีการลงทุนบางคนจุดนี้นะคะ เนื่องจากราหูเล็งมายังบ้านของคู่ศัตรูค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินจากเรื่องการพนัน เสียเงินจากเรื่องบุตรหลานเรื่องของบริวารต่างๆ หรือบางคนนะคะ มีเหตุในการลงทุนที่อาจจะเกิดความผิดพลาด หรือบางคนถ้าพื้นดวงชะตาเดิมดีค่ะจะมีเรื่องของการลงทุนเริ่มต้น มีการสร้างสินทรัพย์ต่างๆเกิดขึ้น มีเรื่องของการทำอะไรร่วมกับคนในบ้านเรือนการเริ่มต้น หรือมีบริวารที่ดีๆเข้ามาส่งเสริมได้ยินได้รับฟังข่าวสารจากเรื่องของบริวารบุตรหลานที่น่ายินดีเข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระเสาร์ยังคงอยู่ในภพเรือนพันธุของท่าน ซึ่งดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรเรือนสอง เสาร์เป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะ หมายถึงเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือการ connection การสื่อสารยกระดับขึ้นไปสู่เรื่องของการได้ปรับฐานชีวิตไปสู่ระดับสังคมที่สูงขึ้น ไปทำในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ท่านชอบพอ หรือบางคนมีเกณฑ์เริ่มต้นหลักทรัพย์ มีเกณฑ์เริ่มต้นในการสร้างหลักทรัพย์ต่างๆ มีเกณฑ์เริ่มต้นในการสร้างฐานความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวท่านเองค่ะ และในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูตำแหน่งแรกคือดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสจะยกมาในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมถึง สอง ตุลาคมเดินเสิร์ชเข้ามาในภพมรณะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นชาวลัคนาราศีที่มักจะไม่เกรงกลัวกับทุกสถานภพคือภพอริมรณะวินาศ ท่านเป็นนักเริ่มต้น ท่านเป็นนักสู้ ท่านเป็นนักคิด ท่านไม่เกรงกลัวกับสิ่งใดนะคะและในช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพมรณะ จะได้ตำแหน่งประ ตำแหน่งอุจจาวิราช ไม่ได้แย่นะคะ ไม่ต้องกลัวกับคำว่ามรณะ มรณะในที่นี้หมายถึงการเปลี่ยน การปรับ การโยกย้ายนะคะ การอาจจะต้องทำอะไรเหนื่อยขึ้น และภพมรณะเล็งมายังเรือนการเงินนะคะ เล็งมาในลักษณะแบบนี้อาจมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินก้อน มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเงินอยู่ร่ำไป ใช้จ่ายเงินอยู่เรื่อยๆ กับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น เรื่องของการเดินทาง การปรับ การโยกย้าย เป็นเกณฑ์ของการอาจจะต้องย้ายในเรื่องของที่ทำงาน ถิ่นที่อยู่ ย้ายที่นอน ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะหรือบางคนนะคะ การลงทุนต่างๆ มีเกณฑ์ลงทุนได้ดีกับเรื่องของการไปลงทุนในต่างแดน ในที่ไกลๆในต่างประเทศลักษณะแบบนี้ การปรับโหมดงานไปสู่เรื่องของโซเชียลออนไลน์ ลูกค้าต่างชาติ ลูกค้าต่างประเทศนะคะ จะสนับสนุนได้ดีพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินและเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ลงทุนในแดนไกล การเงินมาจากแดนไกล การเงินต้องไปในที่ไกลๆลักษณะแบบนี้ เพราะนั้นตัวท่านอาจจะต้องขยับปรับเปลี่ยนในช่วง สิบสาม พฤษภาคม ถึง สอง ตุลาคมค่ะ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนขยายการงานไปสู่โหมดของการทำเรื่องของโซเชียลออนไลน์ ไปสู่งานที่แปลกใหม่ที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากนักลักษณะแบบนี้เป็นช่วงของการเรียนรู้ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความรู้ เป็นดาวเรื่องของการศึกษา เพราะนั้นเมื่อมาอยู่ในภพนี้หลายท่านนะคะ มักจะได้ดีในเรื่องของการศึกษา การเรียน ไปเรียนในแดนไกล ไปเรียนในต่างประเทศ การเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ไปศึกษาวิถีชีวิต แล้วได้เห็นกับช่องทางการทำรายได้ เรียนรู้ตรรกะของการใช้ชีวิตลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอวันที่ สอง ตุลาคม ดาวพฤหัสจะยกมาสู่ภพสุภะ สุภะคือความสำเร็จจะเป็นลักษณะของความต่อเนื่องของดวงดาว เมื่อดาวพฤหัสย้ายมาได้ตำแหน่งมหาอุดในภพสุภะนั่นหมายถึงสูงสุดสูงส่งยิ่งใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่ามรณะภพนี้จึงหมายถึงการปรับเปลี่ยน การปรับระบบหมายถึงการทำความเข้าใจ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น หรือการที่ท่านได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงสิ่งต่างๆ โยกย้ายต่างๆ เพราะ สอง ตุลาคมเมื่อดาวได้ตำแหน่งมหาอุดในภพสุภะนั่นหมายถึงความสำเร็จเกิดยิ่งใหญ่สำหรับตัวท่าน ความสำเร็จมักจะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงิน การลงทุน ประสบความสำเร็จอย่างมาก มีการเงินเข้ามาก้อนใหญ่ มีบริวารที่มีศักยภาพเข้ามาช่วยเหลือบางท่านที่ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ จุดนี้อาจมีการขยับขยายนะคะ มีการขยายสาขา มีการขายแฟรนไชส์ มีการลงทุนเพิ่มเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะสำหรับตัวท่านแล้วพอวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ จะถอยหลังกลับมาอยู่ในภพมรณะ จุดนั้นก็อาจจะมีเรื่องของการต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปรับระบบแก้ไขกันใหม่อีกรอบนึง หรือบางคนอาจมีเกณฑ์ของการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงระบบ การเปลี่ยนเรื่องของการตลาด การทำแผนการตลาดใหม่ลักษณะแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของรายบุคคลด้วยนะคะ ว่ามีดวงดาวดวงใดตั้งรับอยู่ในลัคนาในของท่านบ้าง ก็จะส่งผลกระทบผันแปรไปตามแต่รายบุคคลค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวพระเสาร์กัน ดาวพระเสาร์ของท่านเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงวงสังคมการสื่อสาร connection แวดล้อมต่างๆ สหัชชะปุตตะท่านมีเกณฑ์การเดินทางระยะใกล้ มีเกณฑ์เรื่องของการลงทุนใหม่การลงทุนเพิ่ม เห็นช่องทางใหม่ๆ มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะทำรายได้ให้กับตัวเอง มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำอะไรที่อาจจะต้องลงมือทำเอง ดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปเคราะห์นะคะ ในลักษณะนี้ท่านอาจจะต้องพิจารณา แต่ดวงดาวมีความสัมพันธ์กันในทิศทางที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และเริ่มต้นทั้งคิดทั้งทำด้วยตัวท่านเอง เพราะเจ้าบ้านมาอยู่ในภพมรณะ สิบสาม พฤษภาถึง สอง ตุลา แล้วหลังจากนั้น สอง ตุลาถึงจะมาได้ตำแหน่งที่เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ท่านเรียนรู้นะคะ เรื่องของ connection เรื่องของผู้ใหญ่ เรื่องของสังคม แวดล้อมต่างๆ เครือญาติพี่น้องเข้ามาจุนเจือเข้ามาช่วยเหลือ มีเกณฑ์การลงทุนร่วมกับพี่น้อง มีเกณฑ์การลงทุนเพิ่มต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น และชาวลัคนาราศีพิจิกท่านไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงแม้พฤหัสจะตกภพมรณะก็ตาม เพราะท่านยังมีดวงดาวอีกหนึ่งดวงคือดาวพระราหู ซึ่งยืนยันถึงฐานความมั่นคงหลักทรัพย์ของท่าน เดี๋ยวเราจะมาว่ากันค่ะทีนี้ดาวพระเสาร์ของท่านนะคะ ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เมื่อมาอยู่ในภพปุตตะ เกิดเรื่องของการสื่อสาร การลงทุน การเดินทาง การเริ่มทำสิ่งใหม่ นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นค่ะ ดาวพระเสาร์ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถอยหลังกลับมา มาอยู่ในตำแหน่งเกษตรนะคะ ถึงแม้จะถอยหลังก็ตาม ถึงแม้ดาวจะวิกลคติก็ตาม กลับมาอยู่บ้านตัวเอง นอนบ้านตัวเอง สบายใจ เกิดความมั่นคง เกิดฐานทรัพย์มั่นคงโดยเฉพาะรอบระยะเวลานั้นค่ะ ดาวพระเสาร์มาเจอดาวพระราหูซึ่งเป็นเจ้าบ้าน ราหูเกษตรนะคะ อยู่ในภพพันธุซึ่งหมายถึงหลักทรัพย์ บ้านเรือน ความมั่นคง การสร้างเรือนหอ การสร้างบ้าน การซื้อรถ หลายๆคนนะคะ ที่ดาวพระราหูอยู่ในภพนี้มาเจอกับดาวพระเสาร์ มีเกณฑ์ได้สินทรัพย์ใหญ่ ได้มรดกเงินทอง ได้ในเรื่องของสิ่งที่ท่านปรารถนาค่ะ บางคนสร้างหลักทรัพย์ได้ดี บางคนจับธุรกิจอสังหาได้ดีในช่วงรอบระยะเวลานี้ บางคนก็เป็นเท่าแก่นะคะ ในเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์ ซื้อขายบ้าน ซื้อขายรถแบบนี้ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้น เพราะดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ หมายถึงเรื่องของคำพูด การสื่อสาร connection ที่เป็นสังคมวงกว้างขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระราหูเวลาให้คุณในภพพันธุจะให้ก้อนใหญ่ ให้ก้อนโตให้แบบเยอะๆ ให้แบบท่านอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวค่ะ และราหูก็เรียกว่าเป็นดาวอุดมเกณฑ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกด้วย เพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวนะคะ กับการได้อะไรมาแบบผันผวน เพียงแต่ดวงดาวบอกในระยะสั้นๆนะคะ ว่าในช่วงรอบระยะตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมถึง สอง ตุลาคมที่ท่านอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปรับการเปลี่ยน เพราะท่านต้องเจอแน่นอนกับเรื่องของการทำอะไรให้เกิดความรุ่งเรืองเกิดขึ้น เพราะดวงดาวบ่งบอกมาในทิศทางแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนดาวประจำตัวตนของท่านนะคะ คือตำแหน่งดาวอังคาร อังคารตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบสาม มีนาคม ยังคงโคจรถอยหลัง แต่ก็เป็นช่วงรอบระยะเวลาแค่สองเดือนครึ่งนะคะ ช่วงต้นปีที่จะบ่งบอกว่าช่วงรอบระยะเวลานั้นท่านอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยไข้ ความเครียด มีเรื่องของสิ่งที่คิดมากเข้ามา คิดมากเรื่องบริวาร คิดมากเรื่องความรัก คิดมากเรื่องส่วนตัวเกิดขึ้น บางคนเกิดการเจ็บป่วย มีการเดินทางบ่อย สับสนวุ่นวายกับสิ่งที่ได้พบเห็นได้พบเจอ เกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง หรือเกิดความเบื่อหน่ายในเรื่องของสิ่งที่ท่านได้พบเห็นพบเจอ ภาวะอารมณ์แบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านได้จากดาวตัวตนของท่านนะคะ และจะทำให้ท่านใจร้อนไม่กล้าตัดสินใจ หรือเกิดความกลัวกับบางสิ่งบางอย่าง บางครั้งตัดสินใจผิดพลาดไป เพราะเกิดอารมณ์ชั่ววูบ เกิดอารมณ์ที่อาจจะมาในทิศทางที่ตัวท่านตั้งรับไม่ทันนะคะ หรือมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างเข้ามากดดันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้างค่ะ จุดนี้ก็อาจจะต้องหาจุดพักผ่อนหาจุดรีแลกซ์ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำใจให้สบายให้ดีนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นที่ท่านจะเจอกับภาวะอารมณ์แบบนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นท่านจะมีเรื่องของการได้เรียนรู้ระบบต่างๆ การได้ปรับเปลี่ยนต่างๆ เพราะเมื่อดาวตัวตนของท่านยกมากลุ่มร่วมกับดาวพฤหัสก็จะเกิดเป็นดาวคู่สมพล ตัวท่านเองก็เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการสนับสนุนความสำเร็จให้กับตัวท่านเอง เพราะนั้นบ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะแสวงหาความมั่นคงได้ดียิ่งขึ้น เพียงแต่อาจมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อาจมีเกณฑ์การเดินทางบ่อย มีเรื่องความเครียดความกดดันเกิดขึ้นมากกว่าชาวลัคนาราศีอื่น เพราะนั้นใช้ความขยันความอดทน ใช้ความมุมานะศีลธรรมจริยธรรมในด้านที่ถูกต้องนะคะ เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านพ้นแล้วก็รับคุณสมบัติด้านดีในช่วงที่ดาวพฤหัสมาให้คุณกับตัวท่านอย่างเต็มที่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านพบกับความสุขความเจริญก้าวหน้า และมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ มีเงินทองเข้ามาอย่างล้นหลาม มีทรัพย์สินเข้ามา สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สุขภาพจิตของท่าน ส่งเสริมให้ตัวท่านนั้นมีแรงในการที่จะต่อสู้ไปในวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปค่ะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์เพื่อเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกท่าน ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ แบบมีค่าใช้จ่าย ท่านใดสนใจที่จะเรียนโหราศาสตร์ไทย เริ่มต้นการเป็นนักพยากรณ์ทักมาหาดิฉันได้ สอนกันแบบตัวต่อตัว เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกท่านสำหรับชาวพิจิกค่ะ สวัสดีค่ะ